โอเคไลฟ์แล้วนะครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้กับผมนะครับช่างไก่จาก Smile IT Service กันนะครับผมนะก็ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับนะวันนี้อย่างที่ผมบอกไปก็คือเดี๋ยวผมจะ กลับมาไลฟ์ใหม่กันอีกรอบนะครับให้ นะขอบคุณ ท่านผู้ชมนะครับผมที่เข้ามารับชมในตอนนี้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับพี่นิวนะ เจอกันช่วงเวลาค่ำๆนะครับผม 2 ทุ่มประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวขอเปิดเพลงหน่อย โอเค มา โอ้มีคนดูแล้ว <laughs> โอเคครับนะวันนี้ โอเค ก็วันนี้เรามีมาหนึ่งเครื่องนะครับนะ โอ้ผมเข้าเรื่องไวมากเลยนะ <laughs> โอเคมา เนี่ยหนึ่งเครื่องนะครับผมวันนี้ที่เราจะมาแกะกันในวันนี้นะครับผมเป็น macbook Pro นะครับผม A1398 จำปีไม่ได้นะผมลืมแล้วตัวนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราแกะกันเลยนะ เขาเป็นไรอ่ะ
โดนขอบ
เขาโดนขอบอ๋อ
โดนขอบมันบาด
นั่นนะครับ ช่างเบสบาดเจ็บ <laughs> โอ้แกะจอครับบาดขอบนะ
ขอบบาด
นี่ละไขฝาหลัง ออกก่อนนะครับ
บ้าน มึงไปทำไหมในบ้าน
โอเค ได้แล้ว
เอาแล้วกลับบ้านแล้ว
ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไข เจ้า IO board กันนะวันนี้ซึ่งแน่นอนครับเดี๋ยวเราแกะ ตัวนี้ออกก่อนนะครับผม ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับอย่างเมื่อวาน ก็โดนฝนตกคืออะไรนะครับโดนทั้งไปและกลับเลย ผมขี่มอเตอร์ไซค์เปียกเลยนะ
คนไม่เปียก
ถุย <laughs> คนไม่เปียกมอเตอร์ไซค์เปียก ก็ดี
พอแล้วทำกลับบ้าน ทำให้
วันนี้มาผมก็ยังกลัวอยู่เหมือนกันนะครับว่า ฝนจะตกเปล่า แล้วก็ เดี๋ยวถอด พัดลมนะครับ สายแพร่
ไปละทำไมกลับบ้านเราไปตัดนิ้ว
ได้เหรอ ตัดนิ้วเหรอ นี่นะครับ โอ้เช่นกันครับผมพี่นิวนะ ผมยังงงเลย โอ้ยฝนตกรถติด ผมจะถึงอยู่แล้วผม จะมาถึงที่ทำงานอยู่แล้วครับพี่นิวนะ ฝนตกใส่ผมเฉยเลย
ไกลกว่า
อ่ะถอดแล้วแล้วก็ ปลดสายออก ไข น็อต ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ ถอดพัดลม ออกก่อนนะครับ แล้วก็ ต่อไปไขน็อตกัน สองตัว นะครับ ออกมาได้ไหม โอ้โหนี่ครับ นี่คือหน้าตาเจ้าIO นะครับผม นี่คือหน้าตา ผมเปิดไฟหนึ่งโอเค นี่คือหน้าตาของบอร์ด IO นะครับ นะจำนะครับบอร์ด IO นะไม่ใช่ชื่อบัญชีประเภทหนึ่งนะครับผม <laughs> ก็ถ้าเกิดผมหายไปไหนก็อย่าลืมมาเยี่ยมผมด้วยนะเล่นเมื่อกี้ <laughs> โอเคครับก็ ไม่ยากนะครับสำหรับตัวนี้นะในการเปลี่ยนเจ้า IO board นะครับผมของ A1398 นะเดี๋ยวถ้าเกิดว่า มีอะไร อยากจะไลฟ์ให้ดูนะครับก็เดี๋ยว รอติดตามกันได้เลยนะครับ นะ เดี๋ยวสลับกล้องกันหน่อยดีกว่า โอเค หัวยุ่งเลย <laughs> ครับผมนะหายหน้าหายตากันนะครับผม นี่ช่างเบสนะครับ ก็ กำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับผม ต่อไปก็เป็นผม ผมก็อยู่ต่อ <laughs> เนี่ยช่างเบสก็จะกลับบ้านนะ เบส
ดีครับบ้านนะครับ
นะนี่ครับ โอเคก็วันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ถ้าเกิดว่าพบมีอะไรให้ดูนะครับผมก็จะไลฟ์ให้ดูเลยนะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
ไปดีกว่า